เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการผจญภัย นี่คือ นิทานชื่อดาวแห่งทะเลทราย ณ ทะเลทรายที่ส่องประกายระยิบระยับ ที่ซึ่งสายลมพัดผ่าน เบาๆราวกับกระซิบ เบาๆมีโอเอซิสแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ โอเอซิสแห่งนี้เต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์ และมีเจ้าชายโจรสลัดหมี ผู้กล้าหาญคอยปกป้องอาณาจักรของเขา เจ้าชายโจรสลัดหมีสวมมงกุฎทองคำและมีผ้าปิดตาโจรสลัดสีชมพูร้อนแรง เขาสามารถพูดคุยกับสัตว์ป่าได้มีมงกุฎสะสมถึง 37 ชิ้น และโปรดปรานการดื่มชาผสมน้ำผึ้งเป็นที่สุด วันหนึ่ง ขณะที่เจ้าชายโจรสลัดหมีกำลังเตรียมงาน เลี้ยงน้ำชาในสวนอันสวยงามของเขา แสงสีชมพูระยิบระยับก็ส่องลงมาจากท้องฟ้า มันคือ Rocket Pop ยานอวกาศแสนสนุกที่รักการผจญภัยในกาแล็กซีที่ส่องประกาย Rocket Pop มีสีฟ้าสดใส และเปลี่ยนสีตามดาวเคราะห์ที่มันไปเยือน มันเก็บสายรุ้งอวกาศไว้ในช่องเก็บของ และขับเคลื่อนด้วยฝุ่นดาว และเสียงหัวเราะ สวัสดี Rocket Pop ส่งเสียงอย่างกระตือรือร้น ฉันมาถึงโอเอซิสแล้ว ที่นี่สวยงามมาก เจ้าชายโจรสลัดหมี รีบวิ่งออกไปต้อนรับ ยินดีต้อนรับสู่โอเอซิสของฉัน ฉันคือเจ้าชายโจรสลัดหมี ฉันคือ Rocket Pop ฉันมาเพื่อสำรวจ Rocket Pop เปล่งประกายด้วยความตื่นเต้น พวกเขาทำความรู้จักกัน และเจ้าชายโจรสลัดหมี ก็เชิญ Rocket Pop ไปร่วมงานเลี้ยงน้ำชา ระหว่างที่ดื่มชาและคุยกัน พวกเขาก็พบแผนที่สมบัติเก่าๆ แผนที่นั้นดูเหมือนจะนำไปสู่ความลับบางอย่างในโอเอซิส ซึ่งเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ ว้าว อดิติผู้ชื่นชอบเวทมนต์และประวัติศาสตร์ คงตื่นเต้นไม่น้อย เราต้องออกเดินทางเพื่อค้นหาสมบัติ แน่นอน เจ้าชายโจรสลัดหมีตอบอย่างกระตือรือร้น แต่เราต้องวาดเส้นทางตามแผนที่ก่อน แผนที่ต้องใช้การวาดเส้นทางพวกเขาจึงนำดินสอออกมา แล้วเริ่มวาดเส้นทางตามแผนที่ โดยมีเส้นทางที่คดเคี้ยวผ่านทะเลทรายไปยังเมืองใต้น้ำที่ซ่อนอยู่ เมื่อพวกเขาเริ่มออกเดินทาง พวกเขาก็ต้องเผชิญกับปริศนามากมาย พวกเขาเดินผ่านทรายที่ส่องประกายระยิบระยับ พวกเขาต้องวาดแผนที่ให้ถูกต้อง มิฉะนั้น พวกเขาก็จะหลงทางในทะเลทราย ดูเหมือนเราต้องข้ามสะพานที่ทำจากสายรุ้ง Rocket Pop กล่าว ฉันว่าเราต้องใช้ความสามารถในการเดินทางด้วยความเร็วเหนือแสงเพื่อข้ามมันไป พวกเขาได้พบกับม็อบมอนสเตอร์แสนสบาย ผู้ที่อาศัยอยู่ใต้เตียง และชอบเล่านิทานตลกๆ ม็อบมีขนปุยสีฟ้าสดใส และสามารถพูดได้ถึง 12 ภาษา ม็อบช่วยพวกเขาไขปริศนาที่ซับซ้อน ตามตำนานโบราณของโอเอซิสแห่งนี้ ม็อบกล่าว เมืองใต้น้ำจะเปิดออกก็ต่อเมื่อแก้ปริศนาแห่งความเมตตาได้ พวกเขาเดินทางไปตามเส้นทางที่วาดไว้ คาร์ลอส ผู้รักการสำรวจธรรมชาติก็ได้ค้นพบเส้นทางลับ พวกเขาค้นพบสิ่งต่างๆ มากมาย เช่น บ่อน้ำที่ซ่อนอยู่ และปริศนาที่ซ่อนอยู่ในต้นไม้ที่สูงตระหง่าน ในที่สุดพวกเขาก็ไปถึงเมืองใต้น้ำ พวกเขาเห็นปราสาทที่งดงามที่อยู่ใต้น้ำ เมื่อเข้าไปในเมือง พวกเขาก็ได้พบกับปริศนาสุดท้าย พวกเขาต้องแก้ปริศนาเพื่อเปิดประตูสมบัติ เราต้องทำงานร่วมกัน เจ้าชายโจรสลัดหมีกล่าว และใช้ความสามารถของแต่ละคน Rocket Pop ใช้ความเร็วเหนือแสง เพื่อนำทางผ่านช่องแคบๆๆม็อบใช้ความรู้ในการเล่านิทาน เพื่อถอดรหัสคำจารึกโบราณ และเจ้าชายโจรสลัดหมี ก็ใช้ความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับอุปสรรคต่างๆ ในที่สุด พวกเขาก็ไขปริศนาได้ประตูสมบัติเปิดออก แทนที่จะเป็นทองคำ พวกเขากลับพบกับดอกไม้ทะเลทรายที่เปล่งประกายสวยงาม ซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยรักษาโอเอซิสให้เจริญรุ่งเรืองเสมอมา มันไม่ได้มีค่าเป็นทองคำชาลอตผู้ชื่นชอบเจ้าหญิงกล่าว แต่มันมีค่ามากกว่านั้น เจ้าชายโจรสลัดหมีเข้าใจทันที เราไม่จำเป็นต้องมีทองคำเพื่อมีความสุข สิ่งสำคัญคือ เราได้ใช้เวลาร่วมกัน และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พวกเขากลับมายังโอเอซิส พวกเขาแบ่งปันความสุขให้กับทุกคนในโอเอซิส พวกเขาจัดงานเลี้ยง และทุกคนก็มีความสุข เจ้าชายโจรสลัดหมีกลับไปปกป้องอาณาจักรร็อกเก็ตป๊อปกลับไปสำรวจดวงดาว และม็อบกลับไปเล่านิทานใต้เตียง พวกเขาเรียนรู้ว่ามิตรภาพและความเมตตาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างสวยงามได้ เมื่อวันเวลาผ่านไป อดิติได้วาดภาพเรื่องราวของพวกเขา ชาลอตจัดงานเลี้ยงน้ำชาที่สนุกสนาน และคาร์ลอสได้สำรวจดินแดนใหม่ๆ พวกเขาจำเรื่องราวทั้งหมดได้พวกเขาเป็นเพื่อนกันตลอดไป และพวกเขาก็รู้ว่าความสุขอยู่ที่การแบ่งปันและการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มาดูกันว่าคุณเป็นผู้ฟังที่ดีแค่ไหน คุณสามารถตอบคำถามต่อไปนี้ได้หรือไม่ Rocket Pop มีสีอะไร และมันทำอะไร มาดูกันว่าคุณทำได้อย่างไร คำตอบคือ Rocket Pop มีสีฟ้าสดใส และมันเดินทางไปยังกาแล็กซี คุณทำได้ดีมาก ขอบคุณที่ฟัง Storypie นะ หวังว่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้